หมิวมาจ่ายค่าไฟเตรียมเงินมาครบเปล่า
แน่นอนเตรียมมาเยอะซะด้วยแหละ แต่ว่าจ่ายค่าไฟนิดเดียวว่าทำไงดีอะตังค์เหลือเพียบ
โหดูมีความสุขเหลือเกินนะ
แน่นอน
เฮ้ยหมิว
หืม
โบอ่ะโบ
เออโบจริงๆด้วยทำอะไรอะ
เขาไปทักหน่อยดีกว่าไหม
โบ ทำอะไร
อ้าวพี่หมิวเป็นไงสบายดีไหมคะ
อืมสบายดีค่ะ เป็นไงบ้าง
ทำอะไรอ่ะ
ก็จ่ายค่าไฟ
เออทำไมโบหน้าแปลกๆกันเนี่ยวันเนี้ย
เป็นไรเปล่า
เต็มเต็มเลยพี่หมิว
อืม <laughs> อะไร
เอ้า อะไรเต็มๆเนี่ย
อะไร
ค่าไฟอะดีแพงมาก
อ่า อืม
วันทั้งที่ว่าเดือนนี้นะโบอุตส่าห์แบบกะว่าจะเก็บเงินไปซื้อกระเป๋าแล้วก็ไปช้อปปิ้งนิดหน่อยแต่เจอค่าไฟเข้าไปอะโอ้โหคงอดแล้วแหละทั้งทั้งที่โบก็พยายามมานะพี่หมิวประหยัดปิดไฟดวงที่ไม่ใช้
อืม อือหือ
แม้กระทั่งแอร์พี่หมิวถึงขั้นแบบเปิดเฉพาะตอนนอนนะแถมที่สำคัญตั้งเวลาปิดด้วยแต่ค่าไฟเดือนนี้อะก็ยังแพงอยู่เลยอะ
อืม
คงไม่ได้แล้วล่ะทั้งกระเป๋าแล้วก็ช้อปปิ้งต่างๆอะ
อืม
โอ้ยอย่าร้องไห้อย่าร้องไห้
ได้ได้ แต่ไม่ใช่ตอนเนี้ย <laughs> ใจเย็นๆอะไรหรอก
โอ้ยอย่าร้องไห้ดิ
อ้าวเครียดมากอ้าว
ได้แต่ไม่ใช่ตอนนี้ อ้าว
อ้าวพี่การสวัสดีครับ
ดีค่ะทุกคนเนี่ยเมื่อกี้เห็นโบอะทำหน้าเซ็งๆตั้งแต่เสียค่าไฟเลยไม่ได้เข้าไปทักอะค่ะ
อ๋อก็เพราะโบอ่ะโดนจ่ายค่าไฟไปแพงมากเลยพี่การ
อะไรอะ ใช่พี่การ
แล้วเนี่ยเขาตั้งใจว่าเขาจะซื้อกระเป๋า
อืม
ใบใหม่ก็ไม่ได้ซื้อ
ค่ะ
แต่ว่าพี่การนะดูหน้าตาแบบว่า
อืม
ร่าเริงคลื้นเครงอย่างนี้แสดงว่าต้องค่าไฟน้อยและต้องติดอีโคกรีนเหมือนเราแน่ๆเลยอ่ะ
ใช่ก็ติดเหมือนพวกเธอนั่นแหละแต่เพราะว่าตั้งแต่ติดเจ้าเครื่อง Eco Green ที่เครื่องปรับอากาศนะคะค่าไฟลดลงเยอะมากเนี่ยเปรียบเทียบดูได้นะคะของบินเดือนที่แล้วกับเดือนนี้นะคะลดลงอย่างเยอะมากเลย
อุ้ยดีจังเลยแต่ว่า
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
แป๊บหนึ่งโบไม่รู้อะค่ะว่าเครื่อง
ค่ะ
Eco Green คืออะไรอะ
มีอธิบายดิ
โอเคโอเค อีโคกรีนก็คืออุปกรณ์ประหยัดพลังงานไฟฟ้าอัจฉริยะค่ะ ที่ทำให้เครื่องปรับอากาศเนี่ยนะประหยัดค่าไฟฟ้าได้ถึง
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยล่ะ
ใช่
โอ้โหถ้าอย่างนั้นก็ดีสิคะ
ใช่
อย่างนี้สงสัยว่าต้องติดไว้สักเครื่องแล้วล่ะจะได้มีเงินเหลือใช้ไปซื้อกระเป๋าแล้วก็ช้อปปิ้งนิดหน่อยบ้างอะค่ะ
นะ
อืมเอ๊ะ
อืม
แต่ว่าดีใจจังเลยอะได้เจอกันวันเนี้ย
ใช่
เออว่างไหมคะไปทานข้าวกันไหม
ได้เลยโอเค
งั้นเดี๋ยวต้องรอแป๊บนึงเราไปจ่ายค่าไฟกันก่อน
อ่าได้ได้รอก่อนนะเดี๋ยวค่าไฟ
โอเค
ได้
แป๊บนึง
แต่ว่าพี่หมิวเลี้ยงนะ
เออเหรอต้องเลี้ยงใช่ไหมคะอ่ะค่ะค่ะได้
ใช่เพราะว่าโบคงต้องเก็บเงินไว้ไปซื้อเครื่อง Eco Green มาติดประหยัดพลังงานที่บ้านนะคะ
อ๋อ
จ้า
โอเคค่ะ
ได้ค่ะ
อืม
สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ หรือติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่ ศูนย์ เจ็ด หก สอง สี่ สอง หก เก้า ห้า